จะพาไปไหนเนี่ย
อีใส่ยังไงเนี่ย
เอาละครับผมอยู่กับผมแบกิวร่างอ้วนวันนี้ฮะ วันนี้เราจะไปกินกาแฟกันกลางทะเลทราย
แกเอาเวลาพูดเนี่ยมาช่วยฉันก่อนไหม อ่าตั้งกล้องตั้งกล้องตั้งกล้องก่อน อ๋อเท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 ลงไปเทลงไป อ๋อแตะแตะแตะเอาขี้มือไปหน่อยจะได้เค็มเค็ม อ๋อแล้วก็หมุนให้มันแน่นๆนะ อาชิบอาชิบ อ๋อเสร็จแล้วเราก็ใส่แก๊สกระป๋องนะ อาชิบอ๋อชิบ อุ๊ยชิบ โหกว่าจะได้ วันนี้ก็ตัดภาพเร็วเหลือเกิน
ถามจริง เอาหนูมาทำอะไรเนี่ย โอ้ย นะ
อ๋อใส่ก้นใส่ก้น
ยังเดินไปไม่สนใจอีก
ใส่ก้นดิกดิก
มนุษย์คนนี้นี่ มองอะไร ไม่เคยเห็นหมาเหงาหรือไง เฮ้ยอย่าจับ
โอ้ แตะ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 อย่ากัดนะอย่ากัดนะแตะแตะแตะ
อย่าจับ ก็บอกว่าอย่าจับโถ่ ต้องยอมมันอีกแล้วไอ้พวกมนุษย์นี่โถ่
A few moments later.
เฮ้ย นี่แน่นี่แน่ก้อนหินนี่นี่ไอ้แม่งแตกแม่งเลยหิวไอ้ไอ้เอ้าเฮ้ยกินกินเอ้าแดกชิมจิเออขมช่วย
อ๋อเสร็จแล้วเราก็เทลงไปเทลงไปเทลงไป
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เทกาแฟไง
โอ้ยกินอะไรไร้สาระแดกถังแก๊สไม่เลยไหนไหนโอ้กินไม่ได้
โอ้ยหลบไปสิเจ้าหมา คนจะถ่ายรูปเท่ๆ
นี่ไงกินกาแฟดูตูดหมาอร่อยไหม
โอ้ยกูจะอ้วก อ๋อเดี๋ยวให้กินหน่อยก็ได้เอาไหมเอาไหมเอาให้
ไม่กิน บอกไม่กินได้ แน่กัดเลยเนี่ยไม่กิน
เอาสิเอาไปสิ
ไป สุดยอด
นิด มันมีกาแฟขี้ชะมดกาแฟขี้ช้างเนาะ เดี๋ยวมาทำกาแฟขี้หมากันเนาะ โอ้แงกหน้ากัน เนาะ เนี่ย
และก่อนกลับบ้านแบกิวร่างอ้วนขอซดกาแฟก่อนกลับบ้านครับ
โอ้โห ลืมหมา เก็บของกลับหมดแล้วครับ ลืมหมาครับ เดี๋ยวกลับมาเอาหมาก่อน โอ้โหโดนโดนลืมเจ้าผู้ที่ถูกลืม กลับบ้านไหม ไป กลับบ้านไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe